โหเหมือนหมุนฟรีอ่ะ มาอีก อุ้ยคูณสิบห้ารอบนี้มาดีว่ะทุกคน โอ้โหมาก่อนแล้วครับ สองพัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
เอาละครับผมก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็เจอกับผมเฮียปองนะ วันนี้อยู่ในเกม Way of Qilin นะครับผม เอาทุนมา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ก็เปิดเบสสิบไปเลย วัดนิดนึงวันนี้ขอชิวๆเรื่อยๆ โอ้โห ชิวหรือเปล่าไม่รู้ครับ เปิดมาแบบนี้ คลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคน ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ โอเค โอเค มีผักกาดต้มมาด้วยครับ ผักกาดต้ม ไปต่อกำไรแล้วนะ สวยสิบ อืม โอ้โห มาดีจัด มาดีจัดครับ สองเท่าเรียบร้อย ไวจัด เอ้า ก้อนโตแบบงงๆ โอเค ได้อยู่ครับ เบ็ดยี่สิบไป เบ็ดยี่สิบก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเล่นแรงๆตอนท้ายๆนะ โอเค ถุง คิง คิงก่อนเลย คิงไม่มาครับ ไป โอเค แหม่มสวย โอ่งมังกร เออ เต็มครับผม เต็มกราฟไปเลย เบ็ดสามสิบ ช่วงนี้เทอร์โบก็มาดีมากเลยนะครับผม การกดเทอร์โบนี่คือต้องกดให้เป็นนะ ไหลเลยอ่ะ ดู ดู ก็สอบถามกันมาเยอะนะ เอฟ ซี ถามมาเยอะนะครับผม เล่นช่วงไหนก็ตอนนี้ก็เล่นอยู่ช่วง ช่วงเย็นนะครับผม ก็คือเล่นได้ทุกเวลาเลยนะ ช่วงนี้มาดีทุกเวลา แต่ว่าต้องดูเกมให้ตรงด้วยนะครับผม ก็ค่อยๆไล่ไปแล้วกันนะ โอเค scatter ยังไง มาไหม สวย สองแถวครับ โอเค มาอีกสองแถวครับ สองแถวมาบ่อยเหลือเกินนะ ไม่ได้โบก โอเค เป็ดร้อยไปเลย วัดสิ มาขนาดนี้แล้วครับผม วันนี้งานไวนะ โอเค แยกไหล แหม่ม ตกสิบไหล สวย เออ โอเค โอ่งมังกร โอ่งมังกรไม่มาครับ แต่ไหลมา สองพันห้าร้อย สวย ไหลดีแล้วนะแบบนี้นะ โอ้โห แล้วเรียบร้อยเลยครับ scatter ไม่ต้องลุ้นเลยทีนี้ โอเค ตัวคูณมาก่อนเลยมา ได้อยู่ ตัวคูณครับ เน้นตัวคูณนะเรา ไป อืม โอ่งมังกรมาไหม อยากได้มากเลยโอ่งมังกรนะ โอเค มาสิบ เฮ้ย ไม่ค่อยมีดีเลยนะ มาอีกสองสปินว่ะ เฮ้ย ได้ลุ้น เออ สิบไหลสวย คูณสิบเอ็ดแล้วครับ นาทีนี้ มาอีกหนึ่งสปิน โห เหมือนหมุนฟรีอ่ะ มาอีก อุ้ย คูณสิบห้ารอบนี้มาดีว่ะ ทุกคน โห มาก่อนแล้วครับ สองพันสาม สวยเลย สวยๆเลยครับ มาอีก โอ้ย เหมือนไม่ได้หมุนน่ะ โอเค คูณสิบห้าแล้วนะ ถ้าไหลต่อนี่ก็คือ น่าจะมีคอมโบมาสวยๆอยู่ หรือเปล่าวะ โอเค จริง เปลี่ยนสวยๆ โอ้โห ดูมันเปลี่ยนนะครับทุกคน สอง หนึ่ง เออ ดูทรงน่าจะได้แค่นี้ โอเค อีกหนึ่งหมุน สามพันห้าครับ ได้อยู่ ได้อยู่ แปลว่าได้เลย เบ็ดสองร้อยไปสิ โอเค คอมโบเดียวเท่านั้นครับ อุ้ย สวย ผักกาดดอง อืม โอเค ผักกาดดองมา เบ็ดสุดไปเลยครับ นาทีนี้ครับ โอ้โห แล้วมา มาจริงด้วยครับผม ไม่เบ็ดสุด ไม่ใช่ช่องเฮียป๋องบอกเลย โอเค อีกนิดนึงแล้วกัน ปัดเศษ ปัดเศษครับ อุ้ย จุกจุก พอเลิก อ่ะ ยังไหลต่อ ยังมีไหลต่อ แล้วได้ลุ้น scatter ครับ มีไหมก่อนจบ มีไหมก่อนจบ อุ้ย ได้ลุ้นด้วยทุกคน หมื่นแปดไปแล้ว โอเค เอามาเฉยครับ ไม่ได้มอง โทษที โอเค ก่อนกลับครับ สิบหมุนกับคูณสอง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ครับ มาเริ่มเลยนะ รอบนี้ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่านะ แต่รอบที่แล้วมาดีอยู่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไหลเป็นน้ำครับ ไหลดีมากครับ ไม่แตกเลยนะ โอเค มาอีกทีเดียว ก็ไม่มีครับ รอบนี้ไม่ดีเลยนะ เจ็ดร้อย อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับ Way of Qilin นะ ก็ฝากกดไลค์คลิป กดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผม วันนี้เฮียป๋องก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม อย่าลืมมีเกมอะไรให้เล่นก็คอมเมนต์กันมานะ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ